อ่ะทุกคนนะครับผมจากคอมเมนต์นะครับคือ มีคอมเมนต์หนึ่งครับผมบอกว่ารีวิวไฟหน้าตอนกลางคืนให้ดูหน่อยทุกคนอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดไฟหน้าให้ดูนะครับทุกคนครับผมนะอันนี้คืออยู่ใน Honda Hrv EHev ฟิล์มกระจก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Estoma นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดก่อนนะ แล้วก็เห็นนะครับไฟหน้า ไฟหน้าประมาณนี้นะครับผมมาทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับนี่ตอนนี้ ระบบส่องสว่างใน Honda Hrv EHev นะครับผมนะนี่ สว่างนะคือ ตรงเนี้ยเป็นที่มืดหมดเลยจะมีไฟแค่ข้างทางครับทุกคนเนี่ย เห็นไหมอ่าผมให้ดูเนี่ยมันสว่างนะ อ่าเนี่ยครับ คือถ้าอยู่ในที่มืดมันสว่างสว่างเลยทุกคนเห็นชัดนะ เห็นชัดคือตรงเนี้ยที่มืดหมดที่มืดหมดเลยนะครับตรงตรงเนี้ยนะ ตรงนี้คือไม่มี ไฟเลยอ่ะเดี๋ยวผมอ้อมให้ไปดูข้างหลังอีกทีหนึ่งนะครับ นี่อ่ะดูอีกครั้งหนึ่งครับ เป็นแสงสีขาวนวลๆนะทุกคนดูดิเห็นไหม เนี่ย โอเคนะดูดิเห็นไหม เนี่ยชัดเจนมากเลยทุกคน นะ โอเคประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ตึ๊ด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 เดี๋ยวถ่ายรถเข้าก่อนครับ อืม อันนี้คือก็ให้ทุกคนดูแสงสว่างนะครับผมตอนกลางคืนนะ เวลา อยู่ในรถ Honda Hrv EHev ครับทุกคนนะครับ ก็ประมาณนี้เลย นะครับ อ่า โอเคเรียบร้อย เนี่ยทุกคน เนี่ยค้างไว้ตรงนี้เลยนะ เนี่ยมันก็สว่างดีนะ ใครบอกไม่สว่างเลยเนี่ยนะครับนะ โอเคประมาณนั้นขอบคุณทุกคนครับผม โอเคทุกคนเรามาดูไฟหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเจ้า Honda Hrv EHev นะครับผมนะ นี่ การส่องสว่างในที่สว่างอยู่นะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไป เข้ารถกันครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปใน ที่มืดๆกันทุกคนนะว่า เออมัน ให้ความสว่าง แค่ไหนกันเชียวนะครับสำหรับเจ้าไฟหน้ากับน้องที่ถามมานะครับนี่ โอเคครับ ตรงนี้จะเป็นที่สว่างอยู่นะอ่ะตรงนี้ไปส่องในที่มืดครับทุกคน เนี่ยครับมืดแล้วนะนี่ดูดิ มันก็ไม่ขี้เหร่นะเนี่ยมันก็ส่องไปได้ไกลแล้วก็ส่องได้แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบ สว่างอยู่พอสมควรครับเนี่ยดูดิ นะประมาณนี้ประมาณนี้ เนาะ เนี่ยอันนี้ระยะประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด เมตรครับทุกคนนะ เนี่ยไป เราไปดูกัน เนี่ยถ้าตามขอบตามขอบ ขอบรั้วของ ของบ้านนะครับผมนะมันก็ให้ความสว่างอยู่พอสมควรเนาะ เนี่ยครับ ตรงนี้คือมืดแล้วนะเนี่ยตรงนี้คือมืดแล้ว นะครับ เนี่ยคือมืดชัดเจนครับนะ ก็โอเคอยู่ครับทุกคน อ่ะ ข้างข้างหน้านี่ก็มืดนี่ครับเนี่ยข้างหน้านี่ก็มืดนะ เนี่ยโอเคนะ ก็น่าจะเป็นคำตอบนะสำหรับน้องที่จอง Honda Hrv eHev ที่เป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับผมนี่ก็คือรุ่น อาร์ เอส จริงๆไฟไฟหน้าของแต่ละ ตัวก็น่าจะเหมือนกันหมดนะครับผมนะนี่โอเค ถามว่าสว่างไหมมันก็สว่างอยู่นะเออนะครับ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายนะครับผมนะแต่ด้วยความที่มันเป็นแสงขาวอะทุกคนเวลา อยู่ ขับรถบนท้องถนนน่ะมันแสงขาวมัน ไม่ค่อยชัดนะครับผมยิ่งตอนฝนตกอย่างเงี้ยนะมันก็ต้องขับระวังระวังด้วยเพราะว่าเราจะมองไม่เห็นเลยทุกคนนะครับผมแสงเหลืองจะ work กว่าแต่แสงขาวมันสวยกว่าเท่านั้นเองครับทุกคนนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมจะชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันให้ด้วยละกันนะครับสวัสดีครับ